ผมอยากทำคลิปวิดีโอเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ก็คงต้องวางโครงเรื่อง ต้องหาข้อมูลหลายช่องทาง ใช่ครับ ผมอยากทำให้ยิ่งใหญ่
หัวหน้าเอาแบบนี้ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอบใจมาก นี่เรื่องอะไรนะครับ
นี่พูดถึงเรื่องความเพียร
เราจัดการประชุมเพื่อเลือกหัวข้อ
ตัวนี้ก็ดีนะคะ เป็นเรื่องความสามัคคี
แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย
เรื่องความพอเพียง
ถ้าจะหยิบยกเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง มาถ่ายทอดให้เป็นคลิปวิดีโอที่ยิ่งใหญ่ จะทำเรื่องอะไร ถึงจะยิ่งใหญ่สำหรับพระองค์ท่าน ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก จนกระทั่งผมได้พบกับภาพรับพระราชทานปริญญาบัตรของคุณพ่อ และภาพรับพระราชทานกระบี่ของผมเอง อย่าว่าแต่กระบี่พระราชทานเลย ลองคิดถึงน้ำหนักของใบประกาศนียบัตร กับการที่ต้องทรงพระราชทานให้บัณฑิตแต่ละคน ระยะทาง น้ำหนัก ซ้ำๆ ทำไมพระองค์ต้องทรงตรากตรำพระวรากาย เพียงเพื่อให้บัณฑิตได้ภาพถ่าย เป็นความภาคภูมิใจของบัณฑิตเอง เท่านั้นจริงๆหรือ ผมคิดว่าไม่น่าใช่ ผมเชื่อว่าทรงมีพระราชประสงค์ ที่จะทรงเป็นตัวอย่างให้บัณฑิตได้เห็น และพระราชประสงค์นั้นก็คือ ความอดทน ความมีวินัย คนเราต้องรู้ว่าบางครั้ง ถึงจะเหนื่อย แต่ก็ต้องทำเพื่อคนอื่น พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานของพระองค์เองที่ทรงมองเห็นว่า นี่อาจจะเป็นเพียงโอกาสเดียวที่จะทรงใกล้ชิดกับพระสงฆ์นิกรผู้เป็นบัณฑิตมากที่สุด ถึงขนาดว่ามือต่อมือ จับอยู่บนกระดาษแผ่นเดียวกัน เป็นความใกล้ชิด ที่พระมหากษัตริย์ มีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ พระหัตถ์จับด้านบน ในขณะที่บัณฑิตจับด้านล่าง นี่คือการส่งต่อพระบรมราชปณิธานไปสู่บัณฑิตอีกด้วย และพระบรมราชปณิธานนี้ก็คือความอดทน ความอดกลั้น วินัย และทรงเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าคนเราในบางครั้ง จะต้องทำงานเพื่อผู้อื่น ที่สำคัญอีกประการหนึ่งในงานพระราชทานปริญญาบัตร พระองค์จะทรงมีพระบรมราโชวาท และทรงแสดงความยินดีแก่บัณฑิตอีกด้วย
ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนประสบความสุขและความสำเร็จในชีวิต มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และขอให้ทุกท่านที่มาชุมนุมพร้อมกันในพิธีนี้ มีความเจริญสวัสดีทั่วกัน
ที่สุดแล้วนี่อาจจะไม่ใช่คลิปวิดีโอที่ยิ่งใหญ่ และผมไม่ทราบด้วยว่า บัณฑิตแต่ละท่านหรือญาติของบัณฑิตแต่ละคน จะรู้เรื่องพวกนี้หรือไม่ แต่นี่คือเรื่องราวที่ผมอยากบอกต่อในคลิปวิดีโอนี้ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติครับ